สวัสดีครับวันนี้พามาชม 8340 นะครับ 8340 เครื่อง Power Star ติดตั้งแตรลม ผมทำการติดตั้งแตรลมเข้าไปนะครับแล้วก็ปั๊มลม 12 โวลต์ไฟฟ้า นะฮะ เอารถออกมายืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับวันนี้ 8340 ของเรา เครื่อง Power Star นะฮะโบหวานเจี๊ยบ นี่ครับ น้องทัศน์เป็นคนขับนะฮะ ไม่ได้เกตไปไหนครับปรับค่าหญ้าเฉยๆหญ้าขึ้นรกนะฮะตรงนี้ เลยถ่ายมาให้ชมกันนะครับสำหรับแนวทางการแต่ง 8340 ผมได้ทำการติดไฟสปอตไลท์เข้าไป ติดตั้งแตรลมเข้าไปใช้งานได้จริงหมดนะครับทุกชิ้น พาดูรถบรรทุกกันบ่อยแล้วนะฮะวันนี้พามาชม รถแทรกเตอร์ในบริษัท KK กันบ้างนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะครับ น้องทัศน์จะทำการลูดถอยหลังฮะ เอาแค่ค่าหญ้าพอนะฮะวันนี้ อากาศดีครับวันนี้ว่างจากงานเลยมาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป ลง ให้พี่น้อง ชาวชอบเครื่องจักรต่างๆนะฮะเกี่ยวกับการแต่งรถแปลกๆก็จะมาลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับผม อ้าวเบากระเบื้องเขาแตกนะครับ สวยไหมฮะ แต่งได้สวยก็อยากล้างนะครับมีความสุขทุกครั้งที่ขับที่ใช้ นะฮะ ฐานดันดินหน้าของไคเฮงหลีนะฮะ นี่นะครับช่องฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ช่อง KK ขีดขนส่งนะครับ ผมจะเป็นคนถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะฮะพักนี้ จะหาแนวแบบ รถบรรทุกแต่งในบริษัทเนี่ยแหละครับ ที่ผมได้ชื่นชอบนะฮะแล้วก็จับแต่งมาทุกคันนะฮะ10 ล้อรถไถจักรยานมอไซค์จับแต่งหมดนะครับ กำลังดีมากเลยนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะฮะ ใช้งานง่ายมากเลย สำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะฮะก็อาจจะกลัวนะครับเกี่ยวกับรถรุ่นนี้ แต่ผม ก็กลัวนะครับแรกๆแต่พอได้ใช้แล้วไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ ถึงแม้เขาจะเป็นระบบไฟฟ้าแต่ถ้าเรารู้จักใช้เขาก็ไม่แตกต่างอะไรกับ รถกระบะรถยนต์ทั่วไปนะครับ เพราะว่ารถกระบะรถยนต์ทั่วไปเดี๋ยวนี้คอมมอนเรลก็เป็นระบบไฟฟ้ากันหมดแล้ว นะฮะ เวลาเชื่อมเวลาจะอะไรก็ถอดแบตถอดกล่อง นะฮะเพราะว่าจะเซนซิทีฟมากเลยครับเกี่ยวกับเรื่องระบบไฟ นะฮะ แล้วก็พวกของเหลวต่างๆก็ดูแลเหมือนรถยนต์ทั่วไป ครับเวลาขึ้นโค้ดก็โทรไปหาร้านนะฮะ ก็ทำการแก้ไขได้ ครับผมก็วันนี้ให้มาลงให้ชมประมาณนี้นะครับ ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ